สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมพามาเยี่ยมชม พ่อพันธุ์ครับ ที่มีชื่อเสียงครับ เป็นอันดับ หนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่ Kk ฟาร์มครับ บ้านโคกใหญ่ครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เรามา ดูครับ และก็เยี่ยมชม พ่อพันธุ์ที่มีชื่อเสียงครับ เป็นสายพันธุ์บราหมันครับ ซึ่งตัวนี้ เจ้าบิ๊กก็มี อายุราวประมาณเจ็ดขวบครับ นี่ครับ ดูครับช่วงนี้ก็กำลังหลับไหลครับ บิ๊ก ลุก ดูครับหายใจแต่ละที น่ากลัวครับผม นี่ครับเป็นการผ่านการประกวดมาแล้วครับ วัวตัวนี้ครับ อยู่ที่ฟาร์มลุงเขียวครับ Kk ฟาร์มกันครับวันนี้ ดูโครงสร้างของเขาครับ ตัวดังนะครับตัวนี้ ช่วงนี้ก็ หลับไหลครับในการฟังเพลงครับ อารมณ์สุนทรีครับตอนนี้ กินอิ่มหลับสบายครับ ความสวยของเขาเลยครับผมบอกเลย โอ้นี่ครับลืมตาแล้วครับ ดูครับ โครงสร้างของเขา สวยแล้วก็ โครงสร้างมีความที่ใหญ่มากครับ สนใจก็มาเยี่ยมชมกันได้ครับที่ฟาร์มลุงเขียวครับ Kk ฟาร์มครับ มาดูพ่อพันธุ์สวยๆครับแล้วก็ แม่พันธุ์สวยๆครับเป็นสายพันธุ์บราหมันเลือดร้อยครับ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ อารมณ์ของเขาตอนนี้ก็ เหมือนจะกินอิ่มครับ เป็นช่วงเวลาพักผ่อนครับวันนี้เย็นๆครับ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ